สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้พี่อ้อมกินเพลิน Channel นะคะ เรามา รีวิวขนมเปี๊ยะไส้ปิ้นนะคะ ขนมเปี๊ยะไส้ปิ้นไส้ทะลักนะคะ ไส้จะเยอะมากแล้วไข่ก็จะใหญ่มากค่ะ ก็จะมี packaging เป็นอย่างนี้นะคะ จะมีถุงห่อใส่อย่างนี้นะคะพี่อ้อมเป็นตัวแทนนะคะ ให้ทางร้าน ของน้องบีนะคะ เดี๋ยวพี่อ้อมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ข้างล่างนะคะ นี่นะคะ packaging ของขนม อันนี้จะเป็นชิ้นเล็กนะคะ จะมีไข่1ฟอง จะเป็นลูกใหญ่มาก แล้วก็ ตัวกล่องนี่ก็จะเป็น เปี๊ยะลาวาไข่เค็มนะคะ ก็จะใส่กล่องมา เดี๋ยวเรามารีวิวชิ้นเล็กนี้ก่อน นี่จะเป็นไส้ฝอยทองค่ะ ฝอยทองจะพองมากค่ะ ถ้าเป็นไส้ฝอยทอง แป้งเขาจะพองมาก นี่นะคะ จะมีชื่อเขียนไว้ข้างหลังนะคะ นี่คือฝอยทองนะคะ จะใหญ่มาก นี่นะคะ ลูกก็จะประมาณนี้ ใหญ่มากค่ะ แล้วก็มาฉีกข้างในให้เห็นนะคะ ฝอยทองไข่เค็มนะคะ ตัวนี้ นี่นะคะ เนื้อจะแน่นมากค่ะ ฝอยทอง จะเป็นตัวขายดีของเราเลยนะคะ ของทางร้านเลยค่ะ แล้วก็จะมีไข่1ฟองนะคะ นี่คือไส้ฝอยทอง นี่นะคะ ฝอยทอง ไข่ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ คำโตๆเลยนะคะ เนื้อจะแน่นมาก อร่อย อร่อยมากค่ะ ชิมให้ดูนะคะ
แล
ตัวนี้ก็จะเป็นฟักงานะคะ ฟักงา แล้วก็ตัวนี้จะเป็นชาเขียวนะคะ จะแกะให้ดูหมดเลย จะผ่าให้ดูหมดเลยนะคะ ผ่าชาเขียว ตัวนี้จะชาเขียวนะคะ จะมีเป็นลูกใหญ่ด้วยนะคะ ลูกใหญ่จะไข่6ฟอง นี่คือชาเขียวนะคะ หอมมาก หอมชาเขียวไข่ลูกใหญ่ๆโตๆเลยค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นฟักงานะคะ ผ่าเห็นไข่เลยค่ะ แต่พี่อ้อมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ข้างล่างนะคะ ร้านน้องบี น้องบีน่ารักมาก นี่นะคะ ฟักงา เป็นไส้ที่ชอบอีกหนึ่งไส้ ฟักงาไข่เค็มนะคะ อร่อยมาก จะมีไส้ถั่วเหลืองด้วยนะคะ แต่ไม่ได้เอามา นี่นะคะแพคเกจจิ้งของเขา น่ารักมาก ฟักงาอร่อย ไข่ใหญ่มากค่ะ กินไม่มีเบื่อ อร่อย นี่นะคะ อันนี้ก็สับปะรด สับปะรด อันนี้พี่อ้อมชอบมากค่ะ สับปะรดกินไม่เบื่อเลย นะคะ สับปะรดค่ะ นี่นะคะ สับปะรด หอมมาก หอมสับปะรด ทานไม่เบื่อ จะมีไส้สตรอเบอรี่ด้วยนะคะ แต่ไม่ได้เอามา ไข่เค็มกับสับปะรดเข้ากันมากค่ะ อร่อย อร่อยมากค่ะ เนื้อจะเป็นไส้ อะไรนะ น่าจะเป็นอะไรนะ สังขยานะคะ ตัวนี้ สังขยาจะอร่อย สังขยากับ หมูหยองพริกเผาค่ะ อร่อยมาก ตัวนี้เด็กจะชอบนะคะ หมูหยองพริกเผา เดี๋ยวเรามา กินตัวนี้ดีกว่า อันนี้ก็จะเป็นนี่นะคะ นี่ลาวานะคะ นี่นะคะแพคเกจจิ้งจะเป็นอย่างนี้นะคะ ถ้ามีคนสั่ง จะทิ้งเบอร์น้องบีไว้ให้นะคะ เป็นเบอร์ของทางร้านโดยตรงเลยค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นลาวานะคะ ถ้าส่งไปเราก็จะมีห่ออย่างนี้ให้นะคะ กันกระแทก แล้วก็ แล้วลาวาก็จะเป็นตัวนี้นะคะ นี่ค่ะ ลาวาไข่เค็มนะคะ 4 กล่องก็จะ เป็นนี่ค่ะ ส่งในแพคเกจจิ้งแบบนี้นะคะ แพคเกจจิ้งแบบนี้ ถ้าส่งทางไกลนะคะ เราจะมีแพคเกจจิ้งอย่างนี้ แต่ถ้าเป็นชิ้นเล็กจะมีบวกส่งนะคะ แต่ถ้าเป็นชิ้นใหญ่คือส่งฟรีหมดทุกอย่างค่ะ ถ้าเป็นชิ้นใหญ่ ชิ้นใหญ่ก็จะเป็นลูกใหญ่แล้วก็ไข่6ฟองนะคะ จะเป็นรุ่นนี้นะคะ ไข่6ฟอง เราจะมีส่งฟรีนะคะ ถ้าเป็นชิ้นใหญ่ ไข่6ฟอง แล้วก็มีเป็นไส้ทูโทน2ไส้นะคะ 2ไส้ก็คือชิ้นใหญ่ในไส้เดียวนะคะ ชิ้นใหญ่แล้วก็มีไข่6แล้วก็มี2ไส้2ไส้ในชิ้นเดียว เรามากินตัวนี้นะคะ ตัวนี้ขายดีมาก ที่บ้านพี่อ้อมชอบมากค่ะ ตัวนี้ ลาวาไข่เค็ม มากินนะคะ นี่ค่ะ อร่อยมากตัวนี้ ชอบมาก กินกี่ทีกี่ทีก็อร่อย ลาวาไข่เค็มนะคะ ลองออกมาให้ดูนะ นี่นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ไส้ ฝอยทองไข่เค็มนะคะ นี่ชาเขียวไข่เค็ม นี่นะคะ ไข่ก็จะใหญ่มาก นี่ก็ สับปะรดนะคะ ไส้ที่พี่อ้อมชอบมาก อร่อยมากค่ะอันนี้ สังเกตที่ไข่นะคะ ลูกใหญ่ ลูกใหญ่ค่ะ ไม่ใช่ครึ่งลูก นี่นะคะ ลาวาก็ ทานไปแล้วนะคะ เมื่อกี้ ฉีกให้ดูใหม่นะคะ ยังไม่เห็นเต็มตา นะคะ ลาวา ลาวาก็จะประมาณนี้นะคะ เห็นไหมคะ นะคะ ลาวา ลาวา ลาวาค่ะ แมลงวันก็กวนจังเลยค่ะ ลาวา ลาวานะคะ ลาวาไข่เค็มค่ะ อร่อยมาก ดูใหม่ แพ็กเกจจิ้งเขาจะเป็นอย่างนี้นะคะ ไส้ธรรมดา น่ารักมาก เป็ดน้อย ก็คือลาวา จะนิ่มมากนะคะ พวกลาวา นะ นิ่มนิ่มจะแกะไม่ออก นี่นะคะ นี่จะเป็นลาวานะคะ จะประมาณนี้นะคะ ลาวาไข่เค็ม อร่อยมากค่ะ มันก็จะ ปิๆนะคะ เยิ้มๆปิๆ เนี่ยค่ะก็จะประมาณนี้นะคะ นะคะจะมีเป็นกล่องเป็นอย่างนี้นะคะ อร่อยมาก ตัวนี้ขายดีมาก ลาวาไข่เค็ม ขนมเปี๊ยะลาวาไข่เค็ม ร้านน้องบีนะคะ ค่ะอยู่แถวสามกระบือเผือกนะคะ ตรงสี่แยกเลย สี่แยกสามกระบือเผือกไปอีก โทรสั่งได้นะคะ เดี๋ยวพี่อ้อมจะลงเบอร์ไว้ให้ โทรโดยตรงเลย ทางร้านโดยตรงเลย ร้านเราจะทำใหม่มาก ทำสดใหม่ทุกวันตามออเดอร์ที่ลูกค้าสั่งนะคะ ทั่วประเทศ มีอะไรก็โทรหาน้องบีได้เลย พี่อ้อมก็เป็นตัวแทนค่ะ ถ้าติดต่อพี่อ้อมได้ง่ายๆก็สั่งพี่อ้อมได้ แต่พี่อ้อมจะทิ้งเบอร์ของน้องบี เบอร์ของทางร้านไว้ให้เลยนะคะ จะได้ติดต่อกันง่ายๆ น้องบีเขานิสัยดีใจดีมากค่ะ เราขายให้น้องบีมาเป็นตัวแทนให้น้องบีมาประมาณ 2-3 ปีแล้วค่ะ ขายยาวมาเลย น้องบีนิสัยน่ารักมาก หน้าตาก็น่ารัก แล้วก็นิสัยดีมากค่ะ ชอบมาก นี่นะคะ จะประมาณนี้นะคะ ผ่าไส้ให้ดูหมดแล้วนะคะ ไส้เราจะมีหลายหลายไส้นะคะ
จ้า
มีไส้เยอะมาก เป็นร้านที่มีไส้ขนมเปี๊ยะเยอะมาก เยอะมากเลยค่ะ ร้านน้องบี เยอะจริงๆ เลือกแบบ ตามใจชอบเลยค่ะ ชิ้นใหญ่ก็จะเป็น2ไส้นะคะ จะเป็นทูโทน 2ไส้ในชิ้นเดียวได้ค่ะ นี่นะคะ ตามนี้เลย ค่ะ งั้นขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวพี่อ้อมจะทิ้งเบอร์น้องบีไว้ให้นะคะ อยากกินก็สั่งได้นะ ค่ะ งั้นจบคลิปแค่นี้นะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ บายนะคะ